อยู่หลายท่านนะครับว่าค่า deduct กับค่า excess นะครับเป็นตัวเดียวกันครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่าเวลาครับเขาระบุในกรมธรรม์ครับ เขาจะระบุครับว่าภาษาไทยว่าค่าเสียหายส่วนแรกครับทำให้คนครับเกิดความสับสนครับเข้าใจว่าเป็นตัวเดียวกันครับ ในส่วนของค่า deduct ก่อนนะครับ ถ้า deduct เราไปเปิดเป็นภาษาอังกฤษครับ มันก็จะเขียนว่าค่าสำหรับการหักลดหย่อนนั้นหมายความว่า ค่าเสียหายส่วนแรกตัวเนี้ยเป็นค่าเสียหายที่เกิดจากการสมัครใจครับ สมัครใจหมายความว่า เวลาเราทำประกันครับ แล้วเกิดอุบัติเหตุครับ เราจะต้องมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบด้วยครับ เช่น จ่าย 3,000 บาท 2,000 บาทแบบนี้ครับ ซึ่งมันเหมาะกับการทำประกันยังไงครับ เหมาะกับคนครับที่เขาอยากจะทำประกันประเภทหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วค่าเบี้ยมันสูงไปครับ แล้วเราก็ใช้น้อยครับ คิดว่าเราครับมีความเสี่ยงน้อย แต่ยังอยากทำประเภทหนึ่ง เราก็สามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้ ทีเนี้ยอันต่อมาก็คือค่า excess อะครับ ค่า excess เนี่ยเวลาเขาเขียนนะครับ เขาก็เขียนว่าค่าความเสียหายส่วนแรกเหมือนกันครับ แต่ไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นภาคบังคับครับ ถ้า excess ครับ เวลาเราไปเปิดในภาษาอังกฤษครับ จะเขียนว่าค่าหักส่วนเกินครับ ตัวเนี้ยครับหมายความว่า เป็นสิ่งที่ประกันครับ เขาจะระบุครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ครับ เช่น เกิดรอยแผลครับ ไม่ชัดเจนแบบนี้ครับ คุณต้องเสียค่า excess ครับ 1,000 บาทต่อเหตุการณ์ <coughs> หรือว่าในกรณีครับที่เราครับเกิดอุบัติเหตุครับ ชนแล้วไม่ทราบคู่กรณีครับ แบบนี้ครับ เขาก็จะมีครับ ในการที่เราครับจะต้องครับเสียในส่วนของค่าเสียหายส่วนแรกตัวนี้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นครับ ระหว่างค่า deduct ครับกับค่า excess ครับ จึงไม่เหมือนกันครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับประกันภัยบ้าน ประกันภัยรถครับ อัคคีภัยครับ สอบถาม